ทุกคนอากาศร้อนๆอย่างนี้ต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ โดยเฉพาะไอเทมที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือยาหม่องน้ำ วันนี้เรามีสูตรทำง่ายๆมาบอกกันค่ะ ส่วนผสมที่เราต้องใช้มีดังนี้ เริ่มด้วยการเตรียมน้ำมันแก้ว ใส่การบูรและเมนทอลลงไป คนให้เข้ากันจนการบูรและเมนทอลละลายจนหมด เมื่อส่วนผสมละลายดีแล้ว ก็ให้เติมน้ำมันหอมระเหยกลิ่นที่เราชอบลงไป ในที่นี้จะใช้เป็นน้ำมันระกำ น้ำมันซินนามอน น้ำมันยูคาลิปตัส น้ำมันกานพลู และน้ำมันเปปเปอร์มินต์ค่ะ คนอีกครั้งให้ส่วนผสมทั้งหมดเป็นเนื้อเดียวกัน ถ้าอยากให้ยาหม่องน้ำมีสีสัน ก็สามารถใส่สีผสมอาหารลงไปได้ตามใจชอบเลย จากนั้นเทใส่ขวดบรรจุเพื่อสะดวกต่อการใช้งาน ยาหม่องน้ำสูตรนี้นอกจากจะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยและแมลงกัดต่อยแล้ว ยังให้ความรู้สึกเย็นสบายทันทีที่ทาลงบนผิว ยิ่งใช้ในวันที่อากาศร้อนๆแบบนี้ ก็ยิ่งสดชื่นค่ะ ง่ายๆแค่นี้อย่าลืมไปลองทำกันนะ สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นตามนี้ได้เลยนะคะ